สวัสดีเจ้าวันนี้มาพบกับน้องแก้มหอม มาพร้อมกับเมนูของนมโรงเรียนวันนี้น้องแก้มหอมจะมาทำเต้าเมนูเต้าหวยนมสดนะเจ้าท็อปปิ้งของเราคือน้องเม็ดแมงลักตรงนี้เลยเจ้า สิ่งที่เราต้องการในวันนี้ก็จะมีเม็ดแมงลักน้ำตาลผสมเกลือ แล้วก็ นมข้นจืด แล้วก็ผง วุ้นแล้วก็น้ำเจ้าพระเอกของเราวันนี้ก็เช่นเดิมนมโรงเรียนสองกล่องนะเจ้าวันนี้เราต้องใช้สองกล่องไปเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยต้นเราใส่เป็นผงวุ้นก่อนนะเจ้า แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดลงไป กลัวมันหกเจ้า ใส่นมข้นจืดลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปข้างบนเลยนะเจ้า ใส่ไปหมดเลยปิ้ว แล้วก็ใส่นมโรงเรียนของเรานั่นเองนะเจ้า ตอนนี้คือเราคนผสมให้เข้ากัน น้องแก้มหอมยังไม่ได้เปิดไฟ เราต้องพักผงวุ้นไว้สิบนาทีนะเจ้า ขั้นตอนนี้น้องแก้มหอมเปิดไฟแล้วนะเจ้า เด็กๆต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองด้วยนะเจ้าเราจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นจะละลายนะเจ้า พอผงวุ้นละลายดีแล้ว ก็ใส่น้ำตาลและเกลือลงไปนะเจ้า ตามท้ายด้วยกลิ่นวานิลาก็เสร็จแล้วเจ้า ตอนนี้น้ำเต้าหวยนมสดของเราก็ได้แล้วนะเจ้า เราจะมาเทใส่แก้วกันเลย เราเทแค่นิดเดียวพอนะเจ้า เดี๋ยวท็อปปิ้งเราจะ มาได้ใส่ไปเลย เทลงไปเลย หนึ่งสูตรนี่ใส่ได้แก้วหกออนซ์ได้เจ็ดแก้วนะเจ้า ตอนนี้เราให้มันเซ็ตตัวแล้วก็มาใส่ท็อปปิ้งได้เลยเจ้าเต้าหวยเซ็ตตัวแล้วเจ้า มา แต่ตอนนี้เม็ดแมงลักเราต้องใส่น้อยๆแล้วเราจะใส่อันนี้ลงไปเพิ่มนะเจ้า อืม ทิ้งทิ้งทิ้งแค่นี้นะ นี่นะ ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่นมข้นจืดลงไปนะเจ้า Oh my god Amazing มาก มากเลย ตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วมาชิมกันเลยเจ้า นุ่มมาก อืม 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 ทุกคนอร่อยมาก ตัวสัมผัสของเต้าหวยนะจ๊ะนะเจ้ามีความหวานแล้วก็มีความนุ่มมากอร่อยมากเลยเจ้า คือเข้ากันได้ลงตัวมากดูนะ เดี๋ยวเรื่องหัวจะทำให้ดูนะ อืม อร่อยมาก คลิปนี้น้องแก้มหอมขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า อย่าลืมลองไปทำกันนะเจ้า ทำแล้วจะบ่ผิดหวังเลย อร่อยมากๆ เลยค่ะ